เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถปรับอ่าเนี่ย view distance นะครับผมหรือแบบ render distance เนี่ยเหลือศูนย์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราปรับในเกมเนี่ยมันจะได้แค่สองนะครับนี่ก็จะแบบมีพื้นที่ประมาณนี้นะครับเวลาเราเห็นเนี่ยแต่ว่าฮะมันมีวิธีปรับให้มันเหลือศูนย์อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยซึ่งอย่างแรกครับเราจะต้องปิดเกมก่อนนะครับผมและอย่างต่อไปนะครับผมเราก็จะมาที่ที่อยู่เกมนะครับนี่ตรง option ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับนี่อ่ะมันก็จะมี render distance ใช่ไหมครับแล้วเปลี่ยนจากเลขสองเนี่ยเป็นเลขศูนย์ไปเลยนะครับแล้วก็ save ไปผมจากวันนี้เอาละครับจากวันนี้เข้าโลกมานะครับไหนดูซิเป็นยังไงนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมลองดูนะ option นะครับปึ๊บนี่คุณผู้ชมเห็นปะเป็นเลขศูนย์แล้วนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับโอ้โหพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะครับดูดิเป็นเหมือนแบบโลกเล็กๆเลยนะครับเฮ้ยของจริงว่ะเหลือแบบศูนย์ render distance นะครับเฮ้ยตรงนี้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยฮัลโหลมีอะไรอยู่หรือเปล่าครับปึ๊บโอ้โหคุณผู้ชมตอนนี้คือแบบเรามองไม่เห็นเลยเหรอแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะข้ามมาฝั่งเนี้ยได้ปะปึ๊บอ่ะพอมาฝั่งนี้นะครับตรงนั้นก็คือแบบโดนตัดไปเลยนะโอ้โหและนี่คือโลกที่แบบว่าเหลือแค่ศูนย์นะครับผมนี่ศูนย์ render distance นะครับน่ากลัวคุณผู้ชมข้างหน้ามันคืออะไรนี่แบบแทบไม่มีทางรู้เลยเอ้ยจมน้ำเหรอโอ้โหถ้าต้องใช้ชีวิตแบบนี้นี่คือลำบากจัดเลยฮะอ่ะเอาใหม่นะปึ๊บมาตรงนี้นะครับตรงนี้มีบ้านนะครับผมวิ่งไปครับปึ๊บมันเป็นเหมือนแบบโลกลอยได้เลยคุณผู้ชมดูดิ render distance เหลือแค่ศูนย์นะครับเอาล่ะตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับผมอ่ะข้ามไปฮะปึ๊บเอาล่ะมันก็พอได้อยู่นะแต่แบบลำบากจริงนะฮะถ้าใครสนใจอยากเล่น Minecraft แบบใหม่เนี่ยก็แบบปรับ render distance เนี่ยเหลือศูนย์ได้นะครับนี่เกม Minecraft ของเราก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับดูดิพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยจะมีแค่นี้นะครับแต่ว่าผมว่า เอฟ พี เอส เยอะแน่เลยโอ้โหดูดิ frame rate ผมแบบพุ่งมาเยอะมากเลยครับสำหรับคนที่แบบสเปคคอมไม่ค่อยดีเนี่ยปรับตรงนี้อาจจะช่วยได้นะครับดูดิเห็นปะ frame rate แบบพุ่งมาสี่ร้อยครับเมื่อกี้สุดยอดจริงนะครับแต่ว่าเอาขึ้นมาดีกว่าเนาะเอาเป็นสักเจ็ดละกันนะครับอ่าปกติเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเจ็ดนะครับก็แบบมองได้แบบครอบคลุมแล้วนะครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็ผมไปเจอมานะครับว่าแบบ pickaxe ไม้กับทองเนี่ยสามารถเร็วกว่า netherite ได้นะครับอ่าที่อย่างแรกเนี่ยเราก็หยิบมาก่อนเลยนะครับ pickaxe อ่าไม้นะครับผมทองแล้วก็อ่า netherite นั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับไม้กับทองเนี่ยเราจะ enchant ด้วยนะครับเราก็จะใส่เป็น efficiency ห้านะครับผมแล้วก็อ่า unbreaking นะครับอ่ะตีบวกเข้าไปแล้วกันครับฟึบเอาล่ะตีบวกเสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวจะมาทดสอบแบบว่าขุดหินละกันครับผมขุดหินแบบว่าสิบบล็อกเนี่ยแต่ละอันมันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบบล็อกแรกนะครับแล้วก็วางเพิ่มไปอีกสองแถวนะครับผมอ่ะเอาล่ะเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอ่ะ pickaxe ไม้ก่อนเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็น pickaxe ไม้ที่แบบ enchant ขุดเร็วห้าใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใช้เวลากี่วินะครับจากวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับประมาณเจ็ดวินะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เร็วเหมือนกันนะครับต่อไปก็จะเป็นทองครับผมมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับประมาณแบบน่าจะประมาณหก เจ็ดวิแหละแต่แบบผมว่าผมนับไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับมาต่อไปก็จะเป็นแบบว่า netherite นะครับเอาล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเลยนะครับเฮ้ยค่อนข้างช้าเลยเนี่ยโอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า pickaxe ไม้กับแบบทองเนี่ยสามารถเร็วกว่า netherite ได้นะครับซึ่งไอ้เจ้า netherite เนี่ยคือ pickaxe ที่แบบเป็นที่สุดแล้วนะครับผมเฮ้ยมันเร็วกว่าได้จริงว่ะนี่ pickaxe ไม้นะครับแต่ว่าถ้าวัดเรื่องแบบอายุการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยคนละโลกฮะเพราะแบบ netherite pickaxe เนี่ยมันแบบถึกมากๆเลยนะครับอ่าแต่ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าแบบ pickaxe ไม้กับทองเนี่ยสามารถเร็วกว่า netherite ได้จริงนะครับและสำหรับอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป Nether กันนะครับผมมาสร้างประตู Nether ตรงนี้แล้วกันนะครับจากวันนี้ก็จุดไปเลยครับ let's go เอาละครับมามาถึงก็อยู่ป่าแดงเลยเหรอผมก็จะเอาขวานมาหนึ่งนะครับฟึบแล้วก็อ่ เตาเผาแล้วกันครับผมเอาละครับอย่างแรกผมจะตัดไม้ที่ Nether นะครับฟืบตัดไปผมซึ่งตามปกติเนี่ยสมมติแบบเราต้องการเอาไม้ Nether เนี่ยมาเผานะครับซึ่งเราทำไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะอ่ะเดี๋ยวเราแบบแปลงเป็น plank ด้วยแล้วกันนะครับผมจะเผาอ่ะอะไรดีวะแป๊บนึงสมมติอ่ะเผาแร่แล้วกันนะครับเอาบอกว่าเป็นแร่เหล็กนะครับอ่ะใส่เข้าไปครับผมเอาล่ะนี่คุณผู้ชมเห็นป่ะเราไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะครับนี่เห็นป่ะคือไม้ Nether เนี่ยมันไม่สามารถแบบเอามาเผาได้นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีวิธีอยู่นะคือเราต้องมาแปรรูปนะครับนั่นคือการ craft เป็น stick แบบนี้ครับแล้วก็วางแบบนี้ผมอ่ะมันก็จะเป็นบันไดใช่ไหมครับซึ่งเราสามารถเอาบันไดนี้เนี่ยเข้ามาเผาได้นะครับอ่าก็คือแบบมันเอาไม้นี้เนี่ยมาใช้เผาตรงๆไม่ได้นะครับเลยแบบต้องแปรรูปนิดนึงนะครับสมมติแบบเป็นอ่า slab หรืออะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะคือเราต้องแปลงเป็นอย่างอื่นเลยครับซึ่งก็แปลงเป็นบันไดได้นะครับนี่แล้วก็มาเผาได้นั่นเองนะครับผมเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้จักบล็อกน้ำผึ้งใช่ไหมครับนี่บล็อก honey นะครับก็ไอ้บล็อกนี้เนี่ยถ้าตามปกติแบบถ้าเรายืนแบบเราไม่สามารถกระโดดขึ้นมาได้นะครับนี่เห็นปะมันจะแบบหนืดจัดนะครับคุณผู้ชมดูดิฟืบกระโดดมาไม่ได้แบบนี้เลยนะครับคือเหมือนแบบบล็อกมันเหนียวหนืดจนแบบเราโดดไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าผมไปเจอมานะครับก็เขาบอกว่าแบบ jump boost เนี่ยสามารถทำให้เรากระโดดมาจากอ่าบล็อก honey ได้นะครับหรือแบบน้ำผึ้งนั่นเองนะครับผมมา jump boost ใช่ไหมฮะ jump boost ก็จะมีอยู่สองระดับนะครับนี่ jump boost หนึ่งแล้วก็สองใช่ไหมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มจากหนึ่งแล้วกันนะครับจากวันนี้ก็เป็น survival เลยครับมาปาไปเลยครับ jump boost นะครับปึ๊บเฮ้ยผู้ชม jump boost ก็ยังโดดไม่ขึ้นนะดูดิปึ๊บเอ้ยมันหนืดครับผมออกมาไม่ได้นะครับเอาล่ะอย่างต่อไปผม jump boost สองนั่นเองนะครับโยนไปเลยครับฟืบ jump boost สองมาครับเจ้านี้โดดไปครับเฮ้ยผู้ชมขึ้นได้แล้วอ่ะดูดิฟืบเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคือมันไม่หนืดแล้วเหรอเออว่ะขึ้นมาได้แบบชิวๆเลยครับดูดิเอาใหม่เด้กระโดดขึ้นมานะครับฟืบอ่ามันก็ยังหนืดนี่แหละนะครับแต่ว่ามันกระโดดสูงพอที่จะแบบข้ามขึ้นมาได้นะครับดูเห็นปะมันเหมือนกระโดดปกติเลยแต่ว่าถ้ากระโดดเงี้ยปุ๊บสูงเลยฮะและนี่คือวิธีการรอดจากอ่าบล็อกน้ำผึ้งนะครับนี่ก็แบบใช้ jump boost สองเนี่ยกระโดดข้ามขึ้นมาได้นะครับแบบนี้ครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับผมไปเจอวิธีในการปั๊มน้ำเนี่ยใน Minecraft Bedrock มานะครับก็อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีแบบว่าหม้อปรุงยาก่อนนะครับอ่าเนี่ยหม้อปรุงยาของเรานะครับผมอ่าถังน้ำนะครับเดี๋ยวจะมีถังน้ำอันนึงนะแล้วก็เป็นแบบถังเปล่าๆนะครับผมและอย่างต่อไปครับเอาบล็อกอะไรมาก็ได้นะมาอย่างแรกเนี่ยผมจะสร้างไว้อ่าตรงนี้นะครับผมเพื่อวางไปแบบนี้ครับอ่าแล้วก็บล็อกนี้เนี่ยผมจะวางเป็นหม้อปรุงยานะครับอ่าวางไปบล็อกหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาป้ายมานะครับผมปึ๊บเอาป้ายมาแปะไว้ตรงนี้นะครับอ่าโอเคก็คือแบบผมจะวางตรงนี้เนี่ยให้น้ำมันไหลมานะครับเอาล่ะเป็น survival นะครับจากวันนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าปั๊มได้จริงหรือเปล่านะครับอย่างแรกก็วางน้ำครับผมปึ๊บน้ำเนี่ยมันก็จะไหลมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับก็ใน Minecraft Bedrock เนี่ยเวลาน้ำมันไหลมาแบบนี้เนี่ยตรงหม้อปรุงยามันก็จะมีน้ำด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะตักตรงนี้ออกมานะครับนี่เห็นปะตรงนี้มันก็จะมีน้ำด้วยครับตักมาเพิ่มได้ครับผมแล้วก็นี่และนี่คือวิธีการปั๊มนั่นเองนะครับวางไปผมปึ๊บตักมาครับแล้วก็ตัดตรงนี้เพิ่มครับผมนี่เห็นปะมีน้ำสามถังแล้วนะครับตอนแรกแบบมีแค่ถังเดียวเองนะเนี่ยผมเราก็สามารถปั๊มได้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าอะไรที่แบบว่าสุดยอดนะครับผมนี่ปั๊มได้นะครับนะครับจะว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยอ่ะวางน้ำไปนะครับตักมาผมตรงนี้ก็มีให้ตักนะครับดูดิได้น้ำเพิ่มมาแล้วครับแต่ว่าจริงๆมันก็มีวิธีแบบ basic เลยนะครับก็คือแบบน้ำ infinity นะครับผมอ่ะก็คือวางสองมุมใช่ไหมครับฟืบอ่าแบบนี้แล้วก็แบบตักได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือแบบราดน้ำไปแล้วตรงนี้ก็ได้มาด้วยอ่ะเออฟืบเป็นอีกหนึ่งวิธีในการปั๊มน้ำนั่นเองนะและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็ผมไปเจอวิธีนะครับในการทำให้แบบบาเรลเนี่ยเป็นแบบกล่องเปิดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะเอ้ยไปนึงปรับเป็นครีเอทีฟนะครับอย่างแรกก็จะเป็นบาเรลนะครับผมอ่ observer ด้วยนะครับ redstone ครับผมแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเลือกเป็นขนแกะแล้วกันมาอย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะวางแบบว่าเอ้ยนะลืมเราต้องมี sticky piston ด้วยครับอ่ะวางไว้อย่างนี้เลยนะครับปึ๊บอันแรกครับผมแล้วก็วางอ่ะบล็อกมาสองแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเชื่อม redstone มาต่อแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น observer ไว้นะครับปึ๊บให้แบบด้านสีแดงมันอ่าออกมาด้านเนี้ยนะครับเอาล่ะส่วนบาเรลเนี่ยเราก็จะวางตรงนี้ไว้ครับปึ๊บเอ้ยนะมาถึงก็เริ่มเลยล่ะได้ได้ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อเออว่ะตอนแรกเนี่ยเราต้องวางบาเรลไว้ก่อนนะครับเออแล้วค่อยวางแบบ observer นะครับปึ๊บแบบนี้ครับผมอ่ะก็คือแบบบาเรลเนี่ยรูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเปิดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบมีวงกลมนะครับผมเห็นปะถ้าจะเห็นไม่ทันแหละมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับอย่างแรกก็คือแบบเปิดอย่างนี้นะครับผมอ่านี่เห็นปะตัวบาเรลเนี่ยกล่องมันก็จะเปิดแล้วนะครับเป็นเหมือนแบบมีวงกลมอยู่นะครับผมอ่ะลองทุบนะฟึบนี่เห็นปะมันก็จะเป็นแบบวงกลมแบบนี้แล้วนะครับซึ่งเราสามารถทำเป็นเหมือนแบบลำโพงอะไรก็ได้นะเออเป็นการตกแต่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทุบดูนะฟึบนี่เห็นปะมันก็จะค้างอยู่แบบเป็นกล่องเปิดแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเทียบดูนะนี่อันนี้กล่องธรรมดานะครับอันนี้คือแบบกล่องที่เปิดอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเราเผลอไปเปิดเนี่ยปุ๊บอ่ะมันก็กลับเป็นเหมือนเดิมนะครับก็จริงๆมันก็ทำไม่ยากเลยนะอ่ะเอาใหม่นะปึ๊บวางแบบนี้มานะครับบาเรลครับผมบล็อกอะไรก็ได้มานะครับเชื่อม redstone แบบนี้นะครับผมแล้วก็ observer นั่นเองมาแล้วก็เปิดกล่องเลยครับนี่แค่นี้เองนะครับผมปึ๊บนี่ง่ายมากครับเราจะได้เป็นแบบกล่องบาเรลที่เปิดอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้กำลังจะมืดเลยนะครับเดี๋ยวได้ใจเย็น time set ก่อนเอาซักอ่าสามพันก่อนแล้วกันนะครับซึ่งจริงลำโพงเนี่ยผมจำได้ว่าแบบมันมี banner ด้วยนะอันนึงเดี๋ยวลองทำก่อนเอาล่ะอย่างแรกทำเป็นลายอิฐหรือเปล่านะฟืบแล้วก็น่าจะต้องมีสีดำด้วยนะครับอันนี้คือแบบมั่วเลยนะผมจำไม่ค่อยได้แล้วอะจำได้ว่าแบบเคยทำเมื่อนานมาแล้วนะฮะอ่ามานึงนะอันนี้นะครับผมใส่เป็นสีดำไว้อ่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับนี่วงกลมสามอันนะครับหยิบมาผมแล้วก็เป็นขีดตรงกลางนะครับประมาณนี้ป่าวะอ่ะอันนี้น่าจะเป็นลำโพงนะเดี๋ยวลองแปะก่อนไม่ได้มันแปลกๆว่ะอ๋อยังไม่มีสีดำตรงกลางนี่ว่ะอ่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้ออกก่อนเพิ่มทุบแบบนี้ได้หรือเปล่าอ่าได้อยู่นะครับก็เอออันนี้ก็เป็นลำโพงได้นะแต่ว่ามันก็จะไปปิดอันนี้เด็กคงจะแล้วแต่ดีไซน์แล้วกันนะครับผมก็แบบไม่แน่ใจว่าเอาไปสร้างไงดีนะครับและอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาแบบว่าหมู่บ้านนะครับผมอ่ะ locate นะครับ village ครับผมจากวันนี้จากวันนี้ก็ ที พี ไปเลยครับปึ๊บเจอหรือเปล่านะครับนี่ไงเจอแล้วใน Minecraft Bedrock เนี่ยถ้าเราเอาเรือไปวางใส่แบบรู villager ที่หลับอยู่นะครับเหมือนแบบลุงมันก็จะไปนอนในเรือนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่าจริงหรือเปล่านะครับอย่างแรกก็แบบว่า time set ก่อนนะครับผม time set อ่า midnight นะครับเอาล่ะอ่าตอนคืนนะครับผมเอาล่ะลุงนอนดินอนดิจะได้แบบ test นะครับเอาล่ะเป็นบ้านหลังนี้แล้วกันเข้าไปครับจากนี้อ่าเรียบร้อยครับผมนอนไปนะครับเอาล่ะกด shift นะครับคลิกขวาไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมลุงนอนจริงว่ะดูดิลุงอยู่บนเรือแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวเราลองดันดูนะครับได้หรือเปล่าฟืบดันไปครับเฮ้ยดันได้ด้วยเหรอโอ้โหเฮ้ยได้ได้เฟี้ยวเกินครับเฮ้ยเดี๋ยวนะปรับเป็นแบบ peaceful ก่อนนะครับอ่าซอมบี้จะได้ไม่มายุ่งนะถ้าเราดันออกมาจากบ้านได้ป่าวะพนึงอยากดันออกมาจากบ้านอ่ะอ่ะออกไปออกไปฟืบดันได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ลุงตกลงมาแล้วนะครับสมมติถ้าเราทุบเรือล่ะปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก็คือนอนตรงนี้เลยเหรอลุงเหมือนลุงแบบเมามานะครับแล้วก็มานอนที่พื้นน่ะลุงทำทำไมอ่ะลุงถ้าเราทุบเตียงอ่ะปึ๊บอ่ะก็เด้งออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราใหม่ดิเฟี้ยวอ่ะคุณผู้ชมมาใหม่บ้านหลังนี้นะครับเอ้ยไม่มีนี่หว่าเอาเป็นบ้านหลังไหนเดี๋ยวเนี่ยขอลอง test หน่อยนะครับได้หรือเปล่าบ้านหลังนี้อ่ะลุงนอนอยู่นะครับเจ้านี้เอาเรือครับผมคลิกขวาใส่แบบนี้นะครับนี่ลุงก็จะนอนบนเรือนะครับทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยแต่ก็เฟี้ยวดีครับอ่ะเดี๋ยวลองแบบดันไปเรื่อยๆนะลุงมันจะหลุดตอนไหนครับผมปึ๊บออกไปออกไปเอาล่ะดันไปครับอ่ะเอ้ยตื่นแล้วเหรอลุงแต่ลุงก็ยังอยู่บนเรือนะครับเจ้านี้อ่ะดันไปแล้วกันฟืบไปไป ออกเรือไปลุงเออนี่ครับผมดันออกมาได้นะครับเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวสุดๆเลยนะครับผมทำได้ยังไงวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเป็นตอนเช้าดีกว่าเนาะ time set ไปครับปึ๊บอ่าหกพันแล้วกันและสำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำตามหน้าปกกันดีกว่านะครับอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเวอร์ชันแบบ snapshot เลยนะครับก็คือแบบเวอร์ชันใหม่นะครับผมเอาล่ะอย่างแรกผมขอหาเป็นแบบ biome plain ก่อนแล้วกันนะครับจะได้แบบโล่งๆเนาะ plain นะครับเจ้านี้ว้าไปเลยครับเอาล่ะเจอแล้วครับสำหรับหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า magma block หลายแบบเลยนะครับมา magma block นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในหน้าปกเนี่ยก็จะมีแบบสีฟ้าอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมก็คือแบบวิธีในการทำเนี่ยเราใช้อันนี้ครับแป๊บนึงนะอ่า sculk vein นะครับมันจะเป็นเหมือนแบบเถาวัลย์ป่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะอ่าวางบล็อกขึ้นมานะครับปึ๊บแล้วก็วางอันนี้ดูนะครับผมอ่ะปึ๊บใช่วะเป็นเถาวัลย์ป่ะอ๋อไม่ใช่เหรอแต่ว่ามาใช้อันนี้แหละในการตกแต่งนะครับซึ่งจริงผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเพราะมันเป็นบล็อกใหม่นะเราก็จะใช้บล็อกเพชรครับผมอ่ะวางไปแบบนี้ครับปึ๊บแล้วก็แปะอันนี้รอบๆเลยครับปึ๊บเอาล่ะดิคุณผู้ชมมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ magma block แล้วนะครับดูดิคุณผู้ชมโคตรเหมือนนะครับแบบอันนี้เป็นสีส้มใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับดูดิเห็นปะเนียนจริงคุณผู้ชมคือเราสามารถใช้อันนี้เนี่ยในการสร้าง magma block แบบใหม่ได้นะครับเดี๋ยวลองบล็อกอื่นดูนะอ่า amethyst นะครับบล็อกอะไรเดี๋ยวเนี่ยอ่ะเอามาเยอะๆเลยเอาล่ะนี่ก็จะเป็นขนแกะนะครับไหนเราได้ฟืบได้หรือเปล่านะครับอ่าขนแกะสีเหลืองนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้ครับผมต่อไปก็จะเป็น copper แล้วกันนะครับอ่าไหนดู copper ได้ฟืบ copper ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะแล้วถ้าเป็นแบบ amethyst ล่ะครับอ่า amethyst แปะไปฟืบ amethyst จะเป็นแบบนี้นะครับเออว่าเดี๋ยววางเรียงมาดีกว่าถ้าเป็นบล็อกเหล็กล่ะครับอ่ะบล็อกเหล็กจัดไปครับฟืบ จะเป็นแบบนี้นะฮะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเป็นบล็อกทองล่ะอ่ะบล็อกทองนะครับแล้วก็ netherite ครับจัดไปดิซึ่งผมว่าแบบสีที่เข้าที่สุดเลยนะก็คือสีเนี้ยสีของบล็อก diamond มันแบบค่อนข้างเข้ากันเลยฮะเข้าจริงคุณผู้ชมนึกว่าเป็นบล็อกใหม่จริงนะเนี่ยเออว่ะแล้วถ้าเป็นบล็อกนี้ล่ะไม้อันนี้ดูนะครับฟืบโอ้โหเด้อมันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมสีมันแบบสีมันทึบเกินไปนะครับต้องเป็นสีสว่างอ่ะเออว่ะแล้วถ้า emerald ล่ะครับไหนดูดิได้หรือเปล่าโอ้โหได้เหมือนกันนะครับนี่และนี่คือวิธีการทำ magma block แบบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปทำดูได้นะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ในเวอร์ชันนี้นะ สิบสอง ดับเบิลยู สิบสาม เอ นะครับผมเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ